Everybody loves the things you do, from the way you talk to the way you move. Everybody here is watching you, 'cause you feel like home. You're like a dream come true. But if by chance you're here alone, can I have a moment before I go? 'Cause I've been by myself all night long, hoping you're someone I used to know. You look like a movie, you sound like a song. My God, this reminds me of when we
Teaching English as a foreign language is challenging. Try to seek and create an academic class to encourage my students in learning English. Hi everybody, my name is Ong-Ard Thamason. My students call me Teacher Art. I'm teacher at Ban Tak Prathom Wittaya School.
It was just like a song. I was so scared to face my fears, 'cause nobody told me that you'd be near. And I swear
I have been teaching English for many years. I am proud that some students are not successful in learning English. Maybe they have some problem about they don't know about vocabulary structure, especially for using English in daily life. So I try to seek and create the appropriate way to encourage my students in learning English, especially for using English in the daily life. So this is my the best practice, encourage my students to improve their English, that is MIA. MIA is techniques that I create from Murdoch Integrated Approach to practice my students in learning English from Murdoch Integrated Approach. There are 7 important steps of MIA.
Step 1 Priming questions. Step 2 Understanding vocabulary. Step 3 Reading the text. Step 4 Understanding the text. Step 5 Transferring information. Step 6 Jigsaw exercise and paragraph structure. Step 7 Evaluation and ครับสำหรับการสอนภาษาอังกฤษเพื่อพัฒนาความเข้าใจการอ่านภาษาอังกฤษนั้น โดยใช้หลักบูรณาการของเมอร์ดอกหรือเรียกว่า MIA ที่ผมจะนำเสนอวันนี้ต่อท่านคณะกรรมการนั้นคือ MIA เป็นเทคนิควิธีการสอนที่ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดการสอนภาษาอังกฤษ โดยใช้แบบฝึกทักษะเพื่อพัฒนาความเข้าใจการอ่านภาษาอังกฤษ โดยใช้วิธีการสอนอ่านแบบบูรณาการของเมอร์ดอกหรือเรียกว่า MIA Murdoch Integrated Approach ซึ่งประกอบไปด้วย 7 ขั้นตอนที่สำคัญดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 วิธีการสอนอ่านแบบบูรณาการของเมอร์ดอก MIA นั้น ขั้นการถามนำก่อนการอ่าน หรือเรียกว่า priming question คือขั้นตอนที่คุณครูผู้สอนนั้นต้องตั้งคำถามก่อนเรียนเกี่ยวกับเรื่องที่อ่าน แล้วนักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็น เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนสนใจเรื่องที่อ่าน Step 2 ขั้นการทำความเข้าใจคำศัพท์ Understanding vocabulary คือขั้นตอนที่คุณครูผู้สอนนั้น จัดกิจกรรมแบ่งกลุ่มนักเรียน แล้วให้ใบงานคำศัพท์ที่ปรากฏอยู่ในเรื่องที่คุณครูนั้นได้กำหนดให้ โดยใช้คำศัพท์กับนักเรียน และนักเรียนนั้นหาความหมายคำศัพท์จากพจนานุกรม เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจในการอ่านเนื้อเรื่องมากยิ่งขึ้น Step 3 ขั้นการอ่านเนื้อเรื่อง Reading the text คือขั้นตอนที่นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องที่กำหนดแล้ววิเคราะห์ความสัมพันธ์ ระหว่างคำนามกับคำสรรพนาม ในเรื่องหรือตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่อ่าน ซึ่งปรากฏด้านข้างของเนื้อเรื่องเพื่อเป็นการกระตุ้น และส่งเสริมความเข้าใจในการอ่านของนักเรียนนะครับ Step 4 ขั้นการทำความเข้าใจเนื้อเรื่อง Understanding the text คือขั้นตอนที่นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องที่กำหนด แล้ววิเคราะห์ความสัมพันธ์ ระหว่างคำนามกับคำสรรพนาม ในเนื้อเรื่องหรือตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่อ่าน ซึ่งปรากฏด้านข้างของเนื้อเรื่องเพื่อเป็นการกระตุ้นและส่งเสริมความเข้าใจในการอ่านของนักเรียนเช่นกัน Step 5 ขั้นการถ่ายโอนข้อมูล transferring information คือขั้นตอนที่คุณครูให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้รับจากการอ่าน แล้วนำมาเขียนใหม่ในรูปแบบอื่น เช่น ตาราง แผนภูมิ รูปภาพ เพื่อพัฒนาความสามารถในด้านการอ่านของนักเรียนทำแบบฝึกหัด ต่อชิ้นส่วนของประโยค และเรียงประโยค โครงสร้างของอนุเฉท หรือเรียกว่า Jigsaw Exercise and Paragraph Structure คือนักเรียนช่วยกันทำกิจกรรมต่อชิ้นส่วนของประโยคให้ถูกต้องและเรียงประโยคเหล่านั้นตามลำดับเหตุการณ์ก่อนและหลังของเนื้อเรื่องเพื่อให้นักเรียนนั้นได้รู้จักคิดและแก้ปัญหา ด้วยตัวเองนะครับ Step 7 เป็นขั้นตอนสุดท้ายของขั้นตอนการอ่านแบบเมอร์ดอก การประเมินผลและการแก้ไข Evaluation and Correction คือขั้นที่คุณครูประเมินการอ่านของผู้เรียน ซึ่งทำอยู่แล้วในทุกขั้นตอนนะครับ โดยการสังเกตหรือการตรวจสอบและแก้ไขใบงานที่พบในแบบฝึกหัดประกอบการอ่านนั้นนะครับ เพื่อให้นักเรียนนั้นสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ถูกต้อง และให้นักเรียนทำใบงานตอบคำถามเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเพื่อวัดความเข้าใจทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นคือทั้งหมดของขั้นตอนการสอนอ่านแบบพัฒนาการความเข้าใจการสอนอ่านภาษาอังกฤษ โดยใช้บูรณาการของ Murdoch Integrated Approach เป็นการสอนที่คุณครูผู้สอนนั้นใช้กิจกรรม และการกระบวนการอ่านตามแนวคิดของเมอร์ดอกนะครับ มีทั้งหมด 7 ขั้นตอนนะครับ นี่คือโครงสร้างของวิธีการสอนอ่าน จากการใช้วิธีการสอนที่ออกแบบที่เรียกว่า MIA นั้น ผลปรากฏว่าผู้เรียนมีความสนุกสนานในการเรียนรู้และเปิดใจและกล้าที่จะฝึกการอ่านภาษาอังกฤษเพิ่มมากยิ่งขึ้น ผู้เรียนมีความเข้าใจในการอ่านภาษาอังกฤษตามวิธีการสอนอ่านภาษาอังกฤษแบบบูรณาการ มีกระบวนการคิดการทำงาน มีทักษะชีวิต ผู้เรียนเปิดใจตอบรับในการทำงานกับเพื่อนในชั้นเรียนมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนั้นก็คือ ผู้เรียนสามารถแก้ปัญหาในเรื่องที่เรียนนำไปสู่การฝึกทักษะเพื่อพัฒนาความเข้าใจในการอ่านภาษาอังกฤษ โดยใช้วิธีการสอนอ่านแบบบูรณาการ หรือเรียกว่า MIA การใช้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการเรียน หรือการนำเสนอชิ้นงานของผู้เรียนนั้น ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้กระผมได้รับรางวัลที่มีความภาคภูมิใจในชีวิตของการเป็นข้าราชการครูสายผู้สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ก็คือรางวัลชนะเลิศตากหนึ่งอวอร์ด เป็นครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ และ ได้รับรางวัลทรงคุณค่าระดับประเทศคือรางวัลครุสดุดีประจำปีพุทธศักราช 2564 4. การสอนนั้นไม่มีที่สิ้นสุดหรือไม่มีเส้นชัย ถ้าเรายังเป็นคุณครูอยู่ และเราก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง พัฒนาวิธีการสอน เพื่อนำมาใช้พัฒนาผู้เรียนให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตต่อไป Teaching never any process and process hour I want as an teacher for create the appropriate approach to fulfill and encourage my students to be successful that learning. Thank you for attention. สวัสดีครับ
We spend a daylight trying to make things right between us.